ซ่อนตัวเป็นคนใช้ที่แท้รวยขั้นเศรษฐี ชีวิตนอกจอพุดเดิ้ล ปาจรีย์บอกเลยไม่ธรรมดาใครเจอต้องยกมือไหว้ เรียกได้ว่าหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีกับนักแสดงที่เป็นเจ้าของบทบาทคนรับใช้มาโดยตลอด กับนักแสดงสาวมากความสามารถอย่างพุดเดิ้ล ปาจรีย์ยังคงสร้างความฮาและเรียกเสียงหัวเราะได้อย่างต่อเนื่องสำหรับนักแสดงและพิธีกรมากความสามารถของเธอคนนี้ นอกจากเรื่องฝีมือการแสดงแล้วส่วนเรื่องการศึกษาของเธอก็ไม่ธรรมดาอีกเช่นกัน ปาจรีย์ ณ นคร ชื่อเล่นพุดเดิ้ล จบการศึกษาระดับปริญญาโทจากคณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เรียกได้ว่าครบเครื่องในเรื่องความสามารถและการแสดงเลยจริงๆ หลังจากที่แสดงหนังมาอย่างเนิ่นนาน โดยบทส่วนใหญ่ที่เราได้เห็นนั้น เธอมักจะได้รับบทเป็นสาวใช้อยู่เสมอ แต่งานนี้เจ้าตัวยังผันตัวเองไปเป็นผู้จัดละครป้ายแดง โดยเรื่องแรกที่สาวพุดเดิ้ลทำนั้นคือ เรื่องรักนี้เจ๊จัดให้ เป็นบทละครเรื่องแรกที่สาวพุดเดิ้ลทำ และหลังจากที่ได้ออกอากาศไปทางโทรทัศน์ เรียกได้ว่าเป็นละครที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในโลกออนไลน์ ตั้งแต่เริ่มออกอากาศจนมาถึงวีคสุดท้าย ซึ่งมีการนำภาพและคลิปสั้นๆในฉากนั้นมาลงเผยแพร่ความประทับใจของตัวนักแสดงละคร ถือเป็นก้าวแรกแห่งความสำเร็จของพุดเดิ้ลกับการเป็นผู้จัดมือใหม่ที่สามารถเรียกเรตติ้งได้มากเลยทีเดียว เธอยังเคยได้เผยความรู้สึกหลังจากที่ได้ทำหน้าที่นี้เป็นผู้จัดละครอีกว่า ละครเรื่องแรกรักนี้เจ๊จัดให้ รู้สึกตื่นเต้นกับงานผู้จัดเรื่องแรก รู้สึกดีใจที่ได้ร่วมงานกับน้องๆ นักแสดงและทีมงาน และยังรู้สึกเป็นปลื้มมาก ได้เจอกับนักแสดงหลายๆคน ต้องขอขอบคุณนักแสดงและทีมงานทุกคนที่ตั้งใจทำงานในครั้งนี้ ถือได้ว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก สำหรับละครเรื่องแรกของผู้จัดละครใหม่ป้ายแดง ถึงแม้ว่าในจอเธอจะรับบทเป็นคนใช้หลายๆเรื่อง แต่ชีวิตจริงนอกจอเธอนั้นได้จัดละครอยู่เยอะพอสมควร แถมยังมีคนชมอีกว่าละครของเธอนั้นทำออกมาได้ดี เพราะเจ้าตัวเป็นคนที่ทำงานละเอียดมาก